จุด บทที่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า อาจารย์เหอคุณคือแสงนำทางของผมจริงๆ หลังอ่านโพสต์ศพเผยฉียุนก็เงียบไปอยู่นานพล่ามฉียออะไรของแกถ้าวันพรุ่งนี้ที่สดใสชนะป่ามดีออแล้วแกเขียนโพสต์นี้ออกมาฉันคงทนได้แต่แกเขียนโพสต์นี้ออกมาทั้งๆที่หนังไม่ได้ชนะป่ามดีออแถมยังสรุปทิ้งท้ายว่าหนังควรจะชนะป่ามดีออซึ่งไม่ได้จำเป็นเลย ทนไม่ไหวแล้วโว้ยโพสต์นี้ต้องการจะบอกแค่ว่าวันพรุ่งนี้ที่สดใสมีคุณสมบัติครบถ้วนพร้อมคว้าป่ามดีออแต่ก็ชวดไปเพราะเหตุผลบางประการต้องยอมรับเลยว่าการบอกแบบนี้ได้ผลดียิ่งกว่าได้รับรางวัลป่ามดีออมาตรงๆเสียอีกช่องคอมเมนต์เป็นตัวพิสูจน์ได้ดีเลยเข้าใจแล้ว ขอบคุณที่อธิบายครับท่านพี่ถึงว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆด้วยจุดใช่เลยคนจีนจะเข้าใจฉากหลังจบเครดิตดีเอาเข้าจริงถือเป็นฉากหนุนความหมายแฝงของทั้งเรื่องแต่สำหรับชาวต่างชาติโดยเฉพาะกรรมการชาวต่างชาติฉากนี้ดูแล้วน่าจะทำให้รู้สึกกระอักกระเอวนใจกรรมการอาจจะคิดว่าฉากหลังจบเครดิตทำลายองค์ประกอบสิ่งของหนังรู้ว่าคุณพูดอะไรไม่ได้มากเราเข้าใจถึงจะติดเงื่อนไขหลายอย่างแต่วันพรุ่งนี้ที่สดใสก็ยังได้จุรีไพรแค่นี้ก็พิสูจน์ได้แล้วไม่ใช่เหรอว่าหนังดีจริงน่าเสียดายจังทีมสร้างน่าจะตัดฉากหลังจบเครดิตตัวที่สองออกก่อนจะส่งหนังไป ฉันว่าทีมสร้างน่าจะรู้ปัญหาข้อนี้อยู่แล้วแต่ก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรทำไมล่ะพวกเขามีอะไรข้องใจกับรางวัลนั้นหรือเปล่าทุกคนแสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานาจนกระทั่งนักวิจารณ์หนังคนหนึ่งที่ดูหนังมาแล้วนับไม่ถ้วนออกความเห็นผมเองก็คิดว่าทีมสร้างตั้งใจทำแบบนั้นจริงๆแล้วก็เรื่องนี้ไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้น จุดอันดับแรกเลยคือทีมสร้างมีความชัดเจนเรื่องข้อความที่หนังพยายามจะสื่อและความหมายของฉากโยนปืนตอนท้ายเครดิตไม่งั้นจะถ่ายฉากนี้มาทำไมถ้าพวกเขาชัดเจนในความหมายที่จะสื่อก็คงรู้อยู่แล้วว่าอาจจะไม่ตรงใจกรรมการการตัดฉากนี้ออกไม่ใช่เรื่องยากอะไรแต่พวกเขาก็ไม่ทำผมคิดว่ามีอยู่สองเหตุผลหนึ่งพวกเขารู้ว่าคันชอบหนังที่ฉายในเทศกาลของตัวเองเลยคิดว่าหนังไม่น่าจะได้รางวัลอะไรยิ่งป่ามดีออยิ่งไม่ต้องพูดถึงพวกเขาตั้งใจมาร่วมงานเฉยๆไม่คิดจะทำอะไรให้ตรงใจกรรมการสองพวกเขารู้เรื่องนี้ดีอยู่แก่ใจแต่ก็ยืนยันจะสื่อสารแนวคิดทั้งหมดของตัวเองผ่านหนังถ้าพวกเขาตัดฉากหลังเครดิตสุดท้ายออกหนังก็จะขาดอะไรไปบางอย่างทีมสร้างน่าจะยืนกรานหัวชนฝาให้ส่งหนังไปแบบนั้นไม่ยอมตัดแม้ฉากท้ายเครดิตที่ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นออกพอได้อ่านบทวิเคราะห์นี้ชาวเน็ตก็ถึงบางอ้อเป็นแบบนี้นี่เอง จริงด้วยทีมสร้างจะมองข้ามสิ่งที่นักวิจารณ์หนังเห็นไปได้ยังไง จุดแต่พวกเขาก็ยังส่งหนังไปทั้งอย่างนั้นโดยไม่ลังเลเท่ากันว่าไปแข่งสนามเขาด้วยกฎเขาแต่ก็ไม่คิดจะเอาใจกรรมการถึงอย่างนั้นก็ได้รางวัลที่สองกลับมาด้วยความสามารถตัวเองล้วนๆนี่คือความทะนงของศิลปินเหรอชาวเน็ตอดทึ่งขึ้นมาไม่ได้คนเป็นจอมยุทธนี่ฝึกฝนฝีมือมาตั้งแต่อายุยังน้อยจริงๆศิลปินสูงอายุหลายคนในวงการหนังเป็นที่เคารพแต่หลายคนก็พยายามเอาใจกรรมการสุดๆเพื่อให้ได้รางวัลในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติซึ่งก็ถือเป็นการละทิ้งความเป็นตัวเองในระดับหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นเรื่องน่าสลดใจไม่ใช่แค่สำหรับแวดวงคนทำหนังแต่ทั้งวงการภาพยนตร์จีนเลยแต่ทีมโปรดักชั่นของเฟยหงสตูดิโอตั้งแต่ผู้กำกับไปจนถึงคนเขียนบทต่างอายุยังน้อยไม่ต่างอะไรกับจอมยุทธหนุ่มที่ไปประกวดเพลงกระบี่ร่วมกับยอดฝีมือมากหน้าหลายตาโดยใช้กระบี่ที่ตัวเองลับคมเองถึงจะรู้ดีว่าทำยังไงจะตรงใจกรรมการแต่จอมยุทธหนุ่มก็ไม่ละทิ้งความเป็นตัวของตัวเองและเอาชนะทุกคนได้ด้วยฝีมือพอเป็นแบบนี้จะได้รางวัลที่หนึ่งหรือสองก็ไม่สำคัญแล้ว จุดถึงจะไม่ได้รางวัลป่ามดีออแต่ทีมสร้างก็ได้นำพาความยิ่งใหญ่เหนือรางวัลป่ามดีออมาสู่วงการภาพยนตร์จีน โพสต์นี้เป็นกระแสฮือฮาและจุดกระแสถกเถียงกันอย่างดุเดือด ไม่รู้ทำไมแต่ก็มีคนเอาคะแนนหนังจากเว็บดังต่างๆมาโพสต์เว็บต่างประเทศปล่อยคะแนนหนังออกมาเมื่อวานได้ แปดจุดสอง บางคนอาจจะคิดว่าไม่ใช่เรื่องว้าวอะไร แต่ดูจากคะแนนหนังเรื่องอื่นบนเว็บแล้วมีหนังน้อยมากที่ได้คะแนน เก้าจุดศูนย์ ขึ้นไปคะแนน แปดจุดสอง พาวันพรุ่งนี้ที่สดใสไปติดอันดับท็อป สองร้อยห้าสิบ ถ้าดูคะแนนเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็ควรเฉ่งเว็บไซต์ของจีนเราก่อนหน้านี้วันพรุ่งนี้ที่สดใสได้คะแนนไม่เกิน แปดจุดห้า ในเว็บต่างๆแต่ในเว็บเหล่านี้หนังจีนดีๆกลับได้คะแนน เก้าจุดห้า ขึ้นไปง่ายๆทุกคนจะเห็นว่าคะแนนวันพรุ่งนี้ที่สดใสบน ที พี ดี บี คงที่อยู่แถวๆ เก้าจุดหนึ่ง ถึงจะมีตกลงมาบ้างแต่คะแนนก็ไม่เหวี่ยงจากนี้ผมว่าการได้คะแนนต่ำไม่ได้หมายความว่าเว็บไซต์มีเกณฑ์เข้มงวดไม่ต้องไปจริงจังกับคะแนนในเว็บต่างประเทศมากเพราะวันพรุ่งนี้ที่สดใสสร้างโดยคนจีนมีแค่คนจีนด้วยกันเองที่จะเข้าใจความหมายทั้งหมดที่หนังต้องการจะสื่อ จุดผมหวังว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของหนังจีนเราไม่ต้องโหยหาการยอมรับจากเทศกาลหนังนานาชาติแต่ควรจะเล่าเรื่องราวของเราเองออกมาให้ดีผมขอเชิญชวนให้ทุกคนสมัครสมาชิกเว็บ ที พี ดี บี แล้วเข้าไปดูวันพรุ่งนี้ที่สดใสบนเว็บไอลี่เต่าอีกคนละรอบมาจดจำวันที่มีความหมายสุดยิ่งใหญ่ไปตลอดด้วยกันเถอะหลังอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตเผยชียุนก็กดปิดเว็บเบราว์เซอร์ไปเงียบเงียบโอเคพอฉันยอมแพ้เผยชียุนพบว่าชาวเน็ตเพ้อเจ้อกันไปไกลขึ้นเรื่อยๆผ่านไปสักพักก็มักจะมโนอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้ตลอดเขาไม่คิดเลยว่าคอมเมนต์ที่เพิ่งอ่านล่าสุดจะชวนให้ทุกคนไปสมัครเว็บ ที พี ดี บี และดูวันพรุ่งนี้ที่สดใสผ่านช่องทางออนไลน์ซะอีกรอบไม่รู้ว่าตอนนี้มีคนซื้อวันพรุ่งนี้ที่สดใสบนเว็บไอลี่เต่าไปแล้วกี่คนไม่รู้ว่าคอมเมนต์วิ่งผ่านหน้าจอตอนต้นเรื่องอย่างดูซะอีกล้านรอบสมบัติล้าค่าของเว็บนี้และสร้างโลกคู่ขนานขึ้นอีกจะมีเยอะขนาดไหนแล้ว จุดเผยฉียนพอจะนึกภาพออกว่าตอนเจอจูเสี่ยวเช่อครั้งหน้าจะเป็นยังไงเจ้านั่นต้องทำหน้าตื่นเต้นพร้อมวิ่งมาหาแล้วบอกว่าบอสเผยครับที่บอสตัดสินใจแบ่งกำไรกับเว็บไอลี่เต่าเป็นการมองการไกลที่ถูกต้องมากจริงๆแค่คิดก็รู้สึกหดหู่ขึ้นมาแล้วช่างบัดซบเหลือเกินวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่คาเฟ่ใกล้มหาวิทยาลัยฮั่นตงคลาสที่สองของเหออันกับหมาหยางเริ่มต้นขึ้นในช่วงสองวันที่ผ่านมาเผยชียุนนอนไม่ค่อยจะเต็มอิ่มเท่าไหร่เพราะวันพรุ่งนี้ที่สดใสแต่เพื่อตักตวงความรู้ในคลาสวันนี้ให้ได้มากที่สุดเมื่อคืนเผยชียุนเลยรีบนอนและตื่นมาตามปกติตอนเช้าด้วยสภาพจิตใจอันบอบช้าที่ได้รับการเยียวยาอย่างสมบูรณ์ก่อนเริ่มคลาสเผยชียุนแอบส่องหัวข้อของชีตเรียนวันนี้ จุดบทเรียนที่สองของการออกแบบที่สมบูรณ์แบบใช้วิสัยทัศน์เพื่อมองว่าอุตสาหกรรมจะพัฒนาไปอย่างไรเผยชียนอดดีใจขึ้นมาไม่ได้ในที่สุดก็เลิกพูดเรื่องเถิงตาสักที เนื้อหาที่สอนรอบก่อนก็ค่อนข้างดีเขาได้รู้ว่าสำหรับเกมแล้วทุกอย่างตั้งแต่การพัฒนาไปจนถึงการโฆษณาเป็นกระบวนการที่แยกจากกันไม่ได้ต้องเลือกกลยุทธ์การตลาดให้เหมาะสมกับเกมแต่ละแบบเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเสียแค่ตรงที่หยิบเกมและกลยุทธ์การตลาดของเถิงตามาเป็นตัวอย่างที่ดีเยอะเกินไปจนเผยชียุนรู้สึกเหมือนโดนเอาเกลือมาขยี้แผลแต่ก็ยังถือว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างเผยชียุนตั้งใจจะนำสิ่งที่ได้เรียนมาไปปรับใช้ตอนปล่อยเกมดิ้นรนเขาใช้กลยุทธ์การตลาดที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดไม่ได้เพราะระบบไม่อนุญาตแต่ก็ใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างออกไปได้บางครั้งการบอกความจริงแค่ส่วนหนึ่งก็ได้ผลดีกว่าโกหกออกไปโต้งต้องสรุปแล้วคลาสที่แล้วถือว่าเป็นประโยชน์กับเผยชียนช่วยชี้ทางที่ชัดเจนให้เงินค่าติวไม่ได้เสียไปโดยสูญเปล่า จุดและคลาสนี้ก็ดูน่าไว้วางใจกว่าคลาสที่แล้วมองว่าอุตสาหกรรมจะพัฒนาไปยังไงงั้นเหรอดูจะมีอะไรให้ใช้ประโยชน์ได้เพียบเผยอันยกกาแฟขึ้นจิบแล้วพูดขึ้นช้าๆที่เราเรียนไปเมื่อคลาสที่แล้วคือความรู้พื้นฐานที่สุดได้แก่การวางคอนเซปต์พื้นฐานในการออกแบบเกมวางแนวเกมให้ชัดเจนและทำตามกฎที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดในแต่ละครั้งวันนี้เราจะยังว่ากันด้วยเรื่องความรู้พื้นฐานเหมือนเดิมแต่จะพูดลึกลงไปอีกขั้นพูดง่ายๆคือในตลาดตอนนี้มีเกมมากมายหลายแนวแต่จะเลือกทำเกมแนวไหนดีละการเลือกแนวเกมได้ถูกต้องก็มีชัยไปแล้วกว่าครึ่งแล้วผมขอยกตัวอย่างหนึ่งเผยชียนเครียดขึ้นมาทันทีอย่าบอกนะว่าจะยกตัวอย่างจากเถิงตาอีกปล่อยฉันไปเถอะขอร้องละ เพออันหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เผยฉียนถอนหายใจด้วยความโล่งอกเยี่ยมเถิงตาไม่เคยทำเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี วันนี้ไม่โดนเหยียบขยี้ศพแล้วจุดเผยฉียนนั่งหลังตรงทันทีเหออันไม่สังเกตเห็นความกระเสือกกระสนภายในใจของหมาหอยางจึงพูดต่อ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ถือว่าเป็นแนวเกมที่อยู่ในจุดสูงสุดมานั้นเรื่องนี้มีทฤษฎีรองรับอยู่เพราะ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี สามารถสร้างโลกเสมือนให้กับผู้เล่นมอบเนื้อหาที่มากเพียงพอและสามารถขยายเพิ่มได้อีกมากหลายคนเคยถามคำถามนี้มาก่อนจะมีเกมไหนล้มแฟนตาซีเวิลด์ลงได้ตอนนั้นทุกคนลงความเห็นว่าถ้าจะแข่งกับแฟนตาซีเวิลด์ก็ต้องสร้างเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ดีกว่าขึ้นมาแต่การพัฒนาของวงการเกมมาจนถึงปัจจุบันได้พิสูจน์แล้วว่านั่นเป็นความคิดที่ผิดไม่มีเกมออนไลน์ที่ดีกว่าแฟนตาซีเวิลด์ถูกปล่อยออกมาแต่มีแนวเกมอื่นที่สามารถสู้กับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ได้ผุดขึ้นมาแทนใช่ผมกำลังจะพูดถึงเกมต่อสู้ที่กำลังดังในจีนหรือในระดับโลกก็ว่าได้อย่าง จี โอ จี กับ ไอ โอ ไอ เผยชียนดับอนาถ จุด เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เป็นแค่เกริ่นนำสุดท้ายก็วกกลับมาหัวข้อนี้อีกจนได้ เพออันสังเกตเห็นมาหยางมีท่าทางแปลกๆเลยถามขึ้นด้วยความสงสัยบอสมามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับเผยชียนพยายามฝืนยิ้มเปล่าครับไม่มีเลยแล้วสองเกมนี้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาวันนี้เหรอครับเพออันพยักหน้าแน่นอนอยู่แล้วครับผมย้ำไปแล้วว่าการเลือกแนวเกมได้ถูกต้องย่อมมีชัยไปแล้วกว่าครึ่งนักออกแบบเกมชั้นแนวหน้าไม่สามารถทำเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ดีกว่า Fantasy World ได้แต่พวกเขาก็สร้างแนวเกมที่ดีกว่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ขึ้นมาได้ เห็นได้ชัดว่าจมูกดีจริงดีจริงลองคิดดูสิครับระหว่างที่คนอื่นๆมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับการพัฒนาเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แต่คุณเห็นแววรุ่งของ ไอ โอ ไอ แล้วชิงออกตัวก่อนก็จะสร้างความได้เปรียบและครองตลาดได้ก่อนลองคิดถึงผีเสื้อขยับปีกดูถึงจะดูเหมือนเป็นแค่การเคลื่อนไหวเล็กๆแต่มันก็สามารถเปลี่ยนโลกได้ ฝั่งยอเกมเถิงตานำหน้าผู้พัฒนาเกมเจ้าอื่นๆไปมากพวกเขาเริ่มลงทุนใน ไอ โอ ไอ จากนั้นก็สร้าง จี โอ จี เห็นได้ชัดว่าผีเสื้อตัวนี้พยายามขยับปีกอย่างเต็มที่บอสมาเป็นผู้จัดการบริษัทลงทุนของเถิงตาก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้มากกว่าผมนะครับ จุดเพออันยิ้มดูเหมือนเขาจะคิดว่าประสบการณ์ของบอสมาจะช่วยไขความกระจ่างและสร้างความเข้าใจในเนื้อหาของวันนี้เผยชียุนพูดอะไรไม่ออกขณะเดียวกันก็รู้สึกอึดอัดสุดๆจะบอกอาจารย์เหอได้ไงว่ามาอย่างเป็นคนลงทุนเกม ไอ โอ ไอ และเขาก็ไม่ใช่มาอย่างตัวจริงแต่ถึงจะไปถามตัวจริงไอ้เจ้านั่นก็ไม่ได้ลงทุนไปเพราะจมูกดีแต่เพราะแค่นึกสนใจเฉยๆช่างเถอะให้อธิบายก็ยุ่งยากเกินยังไงเหออันก็ไม่มีทางเข้าใจเผยชียุนพยักหน้าไม่พูดอะไรแค่แสดงออกว่าเห็นด้วยกับอะไรก็ตามที่เหออันพูดมาจากนั้นก็ถามคำถามเพื่อเปลี่ยนเรื่องอาจารย์เหอครับถ้าอิงตามทฤษฎีนี้ก็หมายความว่าถ้าเลือกแนวเกมที่อยู่ในจุดอิ่มตัวแปลว่าต้องเจ๊งแน่นอนใช่ไหมครับเหออันคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเกมเรโทรหลายเกมแม้แต่เกมที่ภาพเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมขอแค่เนื้อหาอัดแน่นและรูปแบบการเล่นแปลกใหม่ชาวเกมเมอร์ก็ชอบอยู่ดีเพราะยังไงเกมเมอร์บนโลกนี้ก็มีมากมายเราแค่ต้องหากลุ่มเป้าหมายของเราให้ถูกแค่กลุ่มเล็กๆก็ช่วยให้เกมไปได้สวยแล้วแต่ที่คุณว่ามาก็ไม่ผิดซะทีเดียว จุดยิ่งแนวเกมเก่ามากเท่าไหร่กลุ่มผู้เล่นที่ชอบแนวนั้นๆก็ยิ่งแคบถ้าลงทุนก้อนโตไปกับเกมแนวนั้นก็มีความเสี่ยงสูงที่จะล้มได้คุณอาจจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยพอได้ยินอย่างนั้นเผยฉียนก็ตาเป็นประกายเยี่ยมเลยมีวิธีผลาญเงินเพิ่มอีกแล้วเผยฉียนถามอาจารย์เหอครับถ้าผมทุ่มทุนก้อนโตกับเกมแนว อาร์ ที เอส ตอนนี้จะเป็นยังไงเหรอครับเหออันยิ้มอ่อนถ้างั้นเอาเงินมาให้ผมจะดีกว่าอย่างน้อยก็ได้คำขอบคุณจากผมไม่งั้นก็เอาเงินไปโปรยลงนาเล่นก็ได้อย่างน้อยก็ยังได้ฟังเสียงเพลินเพลินเผยฉียนยิ้มกอริวมอใครบอกว่าคลาสนี้ไร้ประโยชน์ฉันรู้แล้วว่ารอบบัญชีนี้จะทำเกมแบบไหนออกมาดีอาจารย์เหอคุณคือแสงนำทางของผมจริงๆ